ให้ใครให้ใคร บัส
Hold me close till I get up.
บอลแรกบัส
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
ใจเย็น
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับ TankunFootball เหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็น EP พิเศษนะฮะเพราะว่าคนที่จะมาใส่ GoPro ให้กับผมนะครับไม่ใช่ผมนะฮะแต่ว่าจะเป็นรุ่นพี่นะครับที่เป็น นักกีฬาทีมมอของกีฬาฟุตซอลนะครับใช่ฟุตซอลอีกแล้วนะฮะก็ช่วงนี้ทำฟุตซอลบ่อยนะเพราะว่าเป็นกีฬาหลักนะครับแต่ว่าตั้งชื่อว่าฟุตบอลช่างมันนะฮะ
บอล
ก็จะเป็นคลิปการซ้อมนะเป็น
เล่เล่
session ซ้อมแต่ละ session นะครับตั้งแต่เริ่มไปยันจบเลยนะครับ แล้วก็จะถามความรู้สึกของรุ่นพี่เขานะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับสำหรับการใส่ GoPro ไปแล้วก็ซ้อมฟุตซอลทีมมอไปนะครับ ก็ไปดูความเข้มข้นของการซ้อมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค let's go รับชมกันเลย แล้วก็คลิปนี้นะผมจะถ่ายแต่เกมรุกนะครับ ไม่มีเกมรับเกมรุกล้วนๆครับ ไปเราดูกันจัดไป
ยังไง แม่งหนักแม่งแบบเลย <laughs> มา เห็นไหม
โอ้ยมีบอยเนี่ยบอกแล้วอย่ารัด
ได้ครับได้ได้ได้
ว่าเอานะ
ได้ครับ
ถึงยังนี่
โดนแล้ว สอง ม้วนม้วน อื้ออื้ออื้อ ให้มา support ให้เรามา support บอลบอลบี
โอ้ยอยากเอา3 3 2บีบกินเลยเอาอะ
กัดหลัง
บอก คนมาหน่อยก็ทำใจ แยกหน่อย เปล่าบอลได้บนเส้นเลย
เออ
จาน
เฮ้ยใส่มือใส่มือ
ไปดิเหลืองนะเหลืองนะ
เฮ้ยบอลบอลยิง มันถึงเฉยอ่ะ
สายสายแล้วฟาว
เฮ้ยเขาอยู่ตัวบนมา ไปแล้วพี่หู ไอ้เหี้ย ตายเลย
คืนเลยไม่โดนไม่โดนไม่โดน 2-2ระวัง โอเค
ปั๊มบอลได้ปั๊มบอล
ได้ได้ โอ้จับแล้ว คืนวะ
เฮียเฮียเฮีย มาเฮ้ยบอลหลังหลังหลัง
ยัดไปเออ เติมเลย2-1 2-2เลย เออ เฮ้ย แม่งมึงมาได้อีกวันเลย3-1 3-1 กัดกัด ฮะ เท้าซ้ายเดียวนะเท้าไม่ถนัดนะ
พอแล้ว ขวาขวา
ลีโอลีโอ
จ้าเดินเลย
เหยียบหลัง
บอล
อะไรใส่อะไร
อ่า
ซีเดอร์ซีเดอร์ ไอพี่บอกก่อนเหรอ
ประตูออกไม่ได้ไหม ประตูได้ไหมครับ
บ่ได้ประตูอยู่นี่เซน
ตรงไหน
โอ้เลยนี่แหละ ว้ายสะบัดเลย โอ้ ผมเอง
มันออกจากเส้น
กูมองอีได้บ่ดิพี่
ได้รู้
เสียงคนไหม
ใครนี่ใคร
เสียงคน
ไปครับ
เอฟเอฟจับ
มีรอบน้ำกูขอแบบแบง
ไปไปกันไป
ยา ซุ่มเหลวใส่หัวไปเลยเรื่องแล้วจะคนเลยเฮ้ยครบหรือตีมึงอ่ะ
ยา บ้าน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 อีกสองคนบุ
ไอบีบอกนะต่อไป ไอบีบอก
วงทางแห้งเลย เฮ้ย
เร็ว
เอฟเอฟบอกนะเอฟ
แล้วตัวเอ้ยเขานี่พุ่งบงเนี่ยประตูออกไปเลยไหม
พี่อาร์ออกมามุงเลยเอาแบบพุ่งหรือเอาแบบย้อย มันไปบ่ได้
มาเลยมาเลยมาเลย
อ้าว
เหี้ยแรงมือใส่เสื้อล้างเศษใส่เสื้อล้างเศษ คือลงซื้อไปสองคนหนึ่งว่ามันราคานี่พอกี่เดียนี่ เสียมัด
ซ่อมครับ
โอเคครับเมื่อวานเราซ้อมไปแล้วนะครับ1 2 1 2ปิดลายจ่ายบอลลายจ่ายบอล ลายจ่ายบอลระหว่างอีกฝั่งถึงอีกฝั่งหรือ ทีมฝั่งตรงข้ามคู่ต่อสู้เราลายจ่ายบอล
เบลดีครับ
ตีไทยด้วยดิ
เย็ดแม่ โอ้ยบอลแหม เล่น2-2ก่อนโอ้ย2-2ก่อน น้ำหนักบอลเลยน้ำหนักบอลบอลแรก บาสเหนื่อยหน่อยบาส บาส บาสเหนื่อยหน่อยบาส บาส
พ่อบัสพ่อไปซ้ายบัสจับซ้าย พี่บัสจับไปขวา บัสบอลบัสจับออกซ้ายปุ๊บพี่กับขวาแล้วซ้ายพี่ กลางไหลกลางกลางน้อยประจำขวาขวาล่างพี่ขวาพี่ขวา นี่หน้าบอล บัสจับขวาซ้ายขวา บอลจับไปซ้ายบอล หน้าบอล กลางบอล
บอล เล่นเล่น ดี
จับไปพี่ตามมา บอกอ้อมพี่หลังเอาโอนหน่อย ถึงครับ โอ้ยออกไปบ้านซ้ายหลังไปแล้วมาตามมาไล่ไล่ถึง ตัดถึง ตาบอล จากตามมาเดิน
เกมรับเกมรับ
จังหวะเดินเลยครับขวาครับขวาบัตรตัวบนมาจับไป ดีใช่ อย่าซ้ายเพื่อขวาบัตร
โอ้
บัตร
ให้ใครให้ใคร บัส บอลแรกบัสโอเค ตรงนั้นน่ะแบบเมื่อกี้เดี๋ยวพี่จะพยายามไปเล่นกับเองตรงกลางอะ เองให้พี่ปุ๊บเองจะเล่นวันทูก็ได้หรือจะเฟกเข้ามาตรงกลางก็ได้เดี๋ยวพี่เหยียบรอไว้โอเค ยังไม่หลุด
หลังมีนะหลังมีนะหลังมีนะ
โอเค
ซ้ายขวานะซ้ายขวาด้วย
ใจเย็น
อะไรยัง โยซ้ายโยซ้าย หลังนี่หลังนะ
โอเคไม่ได้เล่นใหม่ใจเย็นบอลเราบอลของเรา
ตำแหน่งพี่ตัวหลังตัวหลังตัวกลางตัวกลางพี่กัน ขวาลึกขวาลึกขวาลึก ซ้ายซ้ายอ้อมซ้ายซ้าย ซ้าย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  ขวาขวาเร็ว
ปีไปเถอะโอเค
หลังหลังขวาพี่ดิโอหลังขวา
ใช่ไหม คนหนึ่งครับ
หน่อยพี่ตาตามมาก เดินเดินเดิน ตามมา
การเล่นตรงไหน ริมหรือว่าเป้าจะเล่นตรงไหน เดี๋ยวพี่เล่นเป้าก่อนค่อยหมุนก็ได้
ยกมือเด้อยกมือ
สื่อสารกันหน่อยละสื่อสารกันหน่อย
พี่หูหลังขวาพี่หู
บอลแรกบัส
เอฟไปเอาบอลด้วยไปทางคนนั้น ไปเอาบอลด้วย
บัส
พี่ทางซ้าย โยตามมาโอเคเยี่ยมน้องโย เดินเดินเดิน พี่ทางซ้ายพี่ทางซ้าย โยพี่มาพี่ เอาเลข
ได้
พี่โต้คนเดียวเจ็ด
กัด ถ้าให้มุมนี้ไม่ต้องรีบตามเข้าไป support ก่อน
เยี่ยมโย
เล่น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 
พี่เดินออกมา โยเดิน
เสาแรกครับ
โยนโยนโยน
อะไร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  ไล่ทันไล่ทัน เก็บหลัง กลับไปอยู่ข้างหน้าดีกว่า เอ็กแท็กเข้ามาข้างในก็ได้
ขวาเดียว พี่หลังซ้าย ผมว่าอยู่ พี่ซ้ายพี่หู เดินเร็ว
ช่วยหน่อย ต่อต่อต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเข้าไปกลางดิมาเข้าไปกลางเข้าไปกลางเลย
โย พี่ขวาพี่ขวา พี่มาพี่ พี่โอ้ พี่ทางขวาพี่โหพี่อยู่พี่อยู่ ซ้ายพี่ดู
ไป
ขวา ตัวหลังพี่หลังมีตัวหลังมีตัวหลังมีมาพี่ ตามมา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 พี่เราอยู่ของเรา
เพิ่มขึ้นมา พยายามเปิดรับด้วยนะครับ จะเพิ่มมาอีก ยังมีอีก เยอะนะครับ ยังไม่ได้ ถึงครึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆปรับกันไปนะครับ โอเค ครับพี่ซิด
ขอบคุณครับ ครับสู้
มึงก็ขอเสื้อซ้อมให้น้องนี่พี่
นี่แหละอาร์ตใกล้ๆนี่แหละอาร์ต
อ๋อขอน้องเฟียมดิ เก็บโต้นึงดอก
นี่แหละขอ ใกล้นี่แหละอาร์ตขอให้เบี้ยวนี่แหละถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุด
ครับครับ
สองโต้เลยเดี๋ยวกูเลยสองโต้
เชื่อป่ะ
ก็เกียงไหนแล้ว
ขอบคุณครับ
มือสองพร้อมได้นี่
ขอบคุณครับ
ขาดเป็นวนๆของกูของเขาบ่
เห็นผมไหมนี่พี่ ซ้อมวันนี้เป็นไงบ้างสรุป
โอเค
โอเคคือ
กูหมด
ฮะ
กูหมดวันเนี้ยกูหมดเลย
อยากเอาความยุติธรรมบ่
แหม เขาเสี่ยง
อะไรนะพิธีกรพูดเลยดิ
วันนี้ก็เดี๋ยวจัดกล้องให้ตรงก่อน วันนี้ก็ถือว่า เป็นการซ้อมที่โอเคมีการซ้อม เกมรุกเกมรับนะครับ ผมจะถ่ายแต่เกมรุกของ คนรับกรรมมาให้นะครับคนรับกรรม อยากเห็นหน้า PM มานะครับ
หนักหัวชิบหาย
รู้สึกไงบ้างตอนใช้ GoPro
หนักครับ
หนัก
ยอมรับพวกเอาไปติดทำวันนี้เลย
พวกเจมฟุตบอล
ใจ ใจรักมาก เพราะหนัก
เรื่อยๆพี่เดี๋ยวก็ชินเดี๋
Thank you thank you
ยวจะมีการซ้อมอีกผมก็อาจจะเอามาติด ต่อนะครับก็รอชมกันต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตาม TankunFootball ด้วยครับ สวัสดีครับ
เออ